โอละนอ แล้วสาธุสาธุสาธุพุทธังรัตนังธัมมังรัตนังสังฆังรัตนัง สาธุเด้อจงมาปกมาปังจงมากังมาเลื่อมยามลำ ลอง โอ้ยละโน นวลหวน เอ้ย แม่นว่าเดินเอ้ยสาธุเด้อข้าขอยกมือน้อมธุลีก่อนวนแอวขอให้สามหน่วยแก้วละมากลุ่มหล่นคำคุณเลิศลำตนพ่อบิดาทั้งมารดาผู้พระเพียรเลี้ยงขอให้มายังไกยานีไก่ไล่อ่างไงมาเทียมแถบข้างยำข้าวลำมาซอยคำแม่ลำมวนนวลหูปานสนุติดลมยาวเสียงดังกองเสียงห้องหาวลำยาวเตยทรงไอ้คนซาปงปงปานฟ้าลงบนดีลื่นล้นไอ้คนสาคนลือขาคอยอยู่เมื่อโนพอพระอินทร์ทั้งฟ้า เวลานี้ลำประชันขันแกงไงเบิ่งแง่งผู้ข้าอย่ามีลาอ่อนไปคงเขตไทยอุตนานาโคองค์พุทโธธรรมโมพัมสังโฆเจ้า ผู้เป็นเข้าองค์มหานิยมผสมพร้อมอปองเอาให้คนได้ห้องได้ห้องเฮตึงทั่วสยามทั่วสยามเฮตึงทั่วสยาม ยกอ่อยกคู่เนาะค่ะเนาะก่อนสิไปสิมาทั้งตารางเพิ่นว่าอัน ล่ำให้ผู้นุ่มฟังแน่ให้ผู้เฒ่าฟังน้ำเพิ่นว่าล่ำก่อนอันกฐินให้ผู้เฒ่าฟังน้ำแน่เพิ่นว่าสันเดป้าลูกไส้ลาเอาเงินมาให้เป็นปัจจัยยี่สิบบาท ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะให้มาแล้วให้ไหลขึ้นคือเก่าเด้อลูกเด้อขอให้ไหลลังเข่าคือน้ำแม่นาที่เอ่อเอาเงินมาให้คุณแม่บุญโฮมในมือนี้นะคะ แนมไปทั้งหลังซะก่อนโอ้ยอ่ะ มือพินได้บานนี่อ่ะ ให้อันให้คู่กันเด้อฝนตกให้ทั่วฟ้า มือกีตาร์ <laughs> ผู้ละหาบาททั้งหลัง <laughs> ให้มาให้มันคู่กันเด้อ เอาล่ำก่อนก่อนเนาะเอาประวัติบุญกฐินให้ผู้เฒ่าฟังซะก่อนเนาะผู้หนุ่มจังเอาเดือนเพ่นเด้อสิเดือนเพ่นให้อยู่ดอกจักสองงานกลอนเอาเดินก่อนก่อนลูกอ่าเดินก่อนหมอลำก่อนเฮานี่ล่ะ